สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โผล่อยู่นี่ หนีไปต่างแดน บ้านใหม่ต่างแดนกี้อริสมันต์ หลังระเห็จออกจากไทย ระเห็จออกจากไทย พึ่งใบบุญประเทศเพื่อนบ้าน บ้านหลังใหม่ต่างแดนกี้อริสมันต์ โซเชียลแห่สงสาร หมดอนาคตในวงการที่บ้านเกิด เป็นอีกหนึ่งอดีตนักร้องคนดังที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทยอย่างมาก แม้ตอนนี้จะถูกคนทั้งประเทศไม่สนับสนุน แต่ก็ยังเป็นที่คิดถึงของคนบางกลุ่ม สำหรับหนุ่มกี้อริสมันต์ที่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าความสุขของคนมันสั้น เราต้องตักตวงให้บ่อยๆ มากๆ แล้วเราจะมีชีวิตที่ยืนยาว ยิ้มมากๆ หัวเราะมากๆ ให้อภัยมากๆ ไม่โกรธเกลียดอย่างไร้เหตุผล ทำทุกอย่างที่เราต้องการทำ แค่นี้ก็สุขใจ รักนะ พี่กี้ ซึ่งนี่ก็เหมือนเป็นสิ่งที่แสดงการยืนยันได้ว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนตัวเองใหม่ กลับใจเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม แม้จะยังแสดงจุดยืนที่ชัดเจน แต่คงยังต้องการเป็นคนของประชาชนที่ดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยคนรัก แม้ในอดีตเจ้าตัวจะเคยถูกซ้ำ หายหน้าไปนาน จนผู้คนลืมไปแล้ว สำหรับอดีตแกนนำ นปช.กี้อริสมันต์พงษ์เรืองรอง ที่หลบหนีไปอยู่แถวประเทศเพื่อนบ้าน ต้นสัปดาห์นี้ในโซเชียลคนเสื้อแดงได้มีการแชร์คลิปกี้อริสมันต์ร้องเพลง จากดินถึงฟ้า ที่มีเนื้อหาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง พูดง่ายๆอริสมันต์ต้องการให้มีการเปลี่ยนม้าด้วยวิธีพิเศษ เหมือนแกนนำไทยไม่ทน หรือประชาชนคนไทยเคยเรียกร้องเอาไว้ ชะตากรรมของนักร้องนักการเมืองอย่างกี้อริสมันต์มีเรื่องราวให้เล่าขานมากมาย นับตั้งแต่วันแรกที่เขาขึ้นเวทีสุจินดาเดือนพฤษภาคม สองห้าสามห้า สุดท้ายทั้งนักร้องดังและภรรยาถูกสั่ง ห้า ปี ไม่รอลงอาญา แม้แต่บ้านตึกแถวสองชั้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ที่เคยเป็นของนายอริสมันต์ก็ถูกขายเปลี่ยนมือเป็นของคนอื่นไปแล้ว โดยไม่มีใครทราบว่าหลบไปอยู่ที่ไหน แม้แต่ทนายก็ยอมรับว่าติดต่อไม่ได้แล้ว เรียกว่าการกลับมาครั้งนี้ของนักร้องดังเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เพราะหลังจากที่เจ้าตัวหนีออกนอกประเทศไปนั้นก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าตัวหลบอยู่ที่ใดนั่นเอง การออกมาโพสต์เพื่อให้ประชาชนให้อภัยและคืนดีกันนั้นเปรียบเสมือนเป้าที่ทำให้การเคลื่อนไหวอีกครั้ง เพราะมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและต่อต้าน งานนี้คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าการกลับมาครั้งนี้ของกี้นั้นจะมีผลอะไรตามมาหรือไม่จับตามองให้ดีๆเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ